ที่เรื่องของตัวเลขค่ะ แต่เป็นตัวเลขที่เกี่ยวพันกับพระเอกช่อง7คุณเข้ม หัสวีร์นะคะ
อืม
ก่อนหน้านี้เราเคยรายงานข่าวไปแล้วว่าเขาไปจับใบดำใบแดงเกณฑ์ทหารที่บึงกาฬใช่ไหมคุณผู้ชม
ใช่ ค่ะ อา
เป็นคลิปไวรัลเลยค่ะ โดยเฉพาะตอนที่แฟนคลับเขาเชียร์นะคะ
ใช
จับ่ใบดำใบแดงช็อตนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะ เราไปเจอเข้มแล้วเข้มก็เปิดใจกับเรานะคะว่าพี่วันนั้นตั้งใจไว้แล้วนะคะ ว่าถ้าจับได้ใบแดงก็ไปเป็นทหารเกณฑ์ก็ไม่เป็นไรเพราะใจเข้มก็อยากฝึกทหารอยู่แล้วค่ะ เข้มบอกว่าไอ้วันนั้นนะพี่ช่วงเช้าๆก็ชิวๆต่อคิวสบายเชิบๆเลย แต่ช่วงบ่ายนี้สิแฟนคลับอยู่ข้างๆเนี่ยไม่ได้ไปลุ้นเลยนะลุ้นอยากให้จับได้ใบแดงเหมือนแกล้งกันนะคะก็ลุ้นกันไปลุ้นกันมาพอได้ยินเสียงเชียร์ใจก็เต้นตุ่มๆต่อมๆกันนะคะเพราะว่าแฟนๆที่มาก็อย่างที่บอกไปลุ้นอยากให้ได้เป็นทหารค่ะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยใบแดงน้อยมากแต่พอสุดท้ายจับได้ใบดำแฟนคลับก็เฮเหมือนเดิม
เออ
ใจก็แป้วเอาเฮนี่แปลว่าอะไรนะ ส่วนตัวเลขที่บอกคุณผู้ชมโฟกัสให้ดีค่ะก็คือเลขข้อมือบัตรคิวเนี่ยแหละค่ะที่ไปเกณฑ์ทหารเลข319
ค่ะ นี่
เพื่อนคุณแม่และแฟนคลับเนี่ยเขาเอาไปซื้อลอตเตอรี่งวดที่แล้วไม่ถูกซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าคุณเข้มอย่าเพิ่งไว้วางใจเลขเกณฑ์ทหารเนี่ยมันปังทุกงวดทุกรอบทุกที
ค่ะ
งวดหน้า2พฤษภาคมเข้มขอตามต่อจัดเต็มแต่ว่าฝากบอกแฟนๆไม่ถูกอย่าว่ากันเด้อ319จ้า แฟนๆไทยรัฐลุ้นกันซะเหลือเกินเลขข้อมือค่ะ
ครับ มาแน่ครับ งวดนี้อาจจะเคลื่อน งวดหน้า ต้องกระซิบบอกกันเอา
ค่ะ
เดี๋ยวเลขมันจะเคลื่อนเดี๋ยวเลขมันจะเคลื่อน
แต่ว่าดูแล้วแหละพี่เห็นละ319ใช่ไหมคะ
9ครับ319ซื้อกันเยอะครับ ทั้งแฟนคลับ ทั้งคุณแม่ คุณแม่ไม่ได้ซื้อคนเพื่อนของคุณแม่จะซื้อ เอาสะดวกทุกคนดีกว่า เอาเป็นว่าเอาสะดวกทุกคน ถ้าอยาก จะตามต่อก็ตามได้ครับ
ค่ะ ขำๆ
เอาสะดวก ขำๆขำๆเขาเฮอยากให้ผมได้ใบแดง เพราะว่ามันน้อยมากพอ2-1เลย
อืม
319นะคะก็ว่ากันตามหน้าจอไปเลยค่ะ
ใช่แล้วน้องๆคึกคักกันใหญ่เลยนะว่าเลขคุ้นๆที่เคยเห็นมาเอาล่ะเราก็จดและจำเอาไว้นะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ